สวัสดีจ้าสวัสดีพี่ช่างทุกคนนะสวัสดีจ้า วันนี้เดี๋ยวหนูจะเอาวิธีการวิเคราะห์เส้นผมว่าน้ำยายืดขั้นตอนเดียวของแบรนด์ NRKS มีทั้งหมด สี่ สูตร แต่จะเลือกยังไงให้ตรงกับสภาพเส้นผมของลูกค้า เวลาจะซื้อควรซื้อแบบไหนเป็นต้นไปดูกันเลย อย่างแรกเลยวิเคราะห์ก่อนว่าผมลูกค้าที่เราเจอหยิกขนาดไหน หรือผมผ่านเคมีมาอย่างไร วิธีการที่เราจะรู้ว่าควรเลือกน้ำยายังไง เพียงแค่เอาลูกค้าไปสระผมให้เปียกนะสระผมเปียกเสร็จอย่าเป่าแห้ง จับผมลูกค้าดึงยืดหยุ่นได้เลย ผมคนเราถ้าเป็นผมดำธรรมชาติ มันจะแข็งตัวเหมือนก้อนหินเลย แต่ถ้าเกิดว่าผมเคยผ่านเคมีมา เวลาจับเส้นผมตอนเปียกดึงยืดหยุ่นมันจะเหมือนหนังยางหรือเส้นตำลึง มันจะมีการดึงและยืดหยุ่นได้ ให้วิเคราะห์น้ำยาและหยิบมาใช้งานได้เลย อย่างแรกเลย สูตรแรกของเราคือสูตร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้จ้ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอะไร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าผมลูกค้าที่มีความแข็งแรงอยู่ทั้งหมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเรียกว่าผมซ้ำเชื้อเพราะสูญเสียความแข็งแรงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมาะสำหรับคนทำสี ยืดมาแล้วตรงไม่สุดหรือช่างมั่นใจว่าสามารถยืดซ้ำได้ ให้เลือกเป็นสูตร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รวมไปถึงลูกค้าที่ยืดมาแล้วผมหักโคน ก็ต้องเลือกสูตร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันจ้ะ ภาพจะขึ้นอยู่ตัวอย่างตามนี้ อ่า เห็นไหมวิเคราะห์กันง่ายๆเลย ผมลูกค้าทำสีมาหรือผมหักโคนหรือผมที่ขาดไปแล้ว เราจะต้องใช้สูตร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาทำการยืดซ้ำหรือยืดในส่วนที่ผมมันเคยหักโคนเพื่อแก้รอยหักแบบนั้นนั่นเองจ้า ต่อไปเลย สูตร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สูตร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอะไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือน้ำยายืด standard ตามท้องตลาดที่เรียกว่าแข็งแรงและอ่อนแอ แข็งแรงคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะใช้กับผมที่ธรรมชาติ ผมที่ไม่ใช่หยิกนิโกเส้นใหญ่เส้นลวด ให้เลือกแค่สูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้เลย ไม่ว่าผมจะเป็นแค่คลื่นคลื่นอ่อนๆ ผมชี้ฟูผมธรรมชาติให้เลือกสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือผมแข็งแรงที่ไม่ผ่านเคมีอะไรมาเลย ที่สามารถใช้น้ำยายืดสูตรแข็งแรงได้ใช้ได้เลยจากสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ภาพตัวอย่างจะขึ้นตามนี้จ้ะ อ่า นี่เห็นไหม เป็นผมที่ธรรมชาติ ผมที่ชี้ฟู ผมที่เป็นคลื่นอ่อนๆ ที่ไม่ใช่หยิกเส้นใหญ่ใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลย ต่อไป น้ำยายืดสูตร ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นตัวนี้จ้ะ เห็นไหม ตรงนี้เขาจะมีบอกเรา ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมาะกับใคร เหมาะกับผมที่เส้นใหญ่ เป็นคลื่น หรือผมที่ธรรมชาติไม่ผ่านเคมีมาเลย การ การอ่านค่านะ ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าผมที่มีความแข็งแรงเยอะกว่าค่าปกติ เช่น พี่ใช้น้ำยายืดสูตรแข็งแรงตามท้องตลาด พี่ไม่รู้เลยว่าแข็งแรงเนี่ยมันกี่เปอร์เซ็นต์ พี่ไม่สามารถที่จะตีน้ำยาออกมาได้เลยและหยิบน้ำยามาใช้เนี่ย ผมลูกค้าหยิบเส้นใหญ่หยิบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาใช้หรือแข็งแรงท้องตลาดเอาไม่ลงยืดตรงไม่สุดตกม้าตาย พี่แก้งานฟรี แล้วการแก้งานยืดซ้ำซ้อนเนี่ยมีโอกาสพังช็อตมากมาก เพราะน้ำยารอบแรกพี่เช็คยืดกี่เปอร์เซ็นต์ พี่จะรู้แค่เพียงคนเดียว และถ้าพี่ลืมมันไปพี่มายืดซ้ำโอกาสพลาดผมช็อตผมฟูมันสูงมากๆเนาะ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าความแรงจะมากกว่าท้องตลาด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเรียกว่าน้ำยายืดแข็งแรง เพราะฉะนั้นตัวนี้สามารถเอาผมที่หยิกเส้นใหญ่ลงสบายๆเลย สบายๆเลยนะ เพราะน้ำยาแรงกว่าค่ามาตรฐาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวต่อไปคือรออ๋อขอโทษทีจ้ะภาพตัวอย่างจะขึ้นอยู่ด้านบนตรงนี้จ้ะเห็นไหมภาพใหญ่ๆเลยใหญ่ๆเลยโฟกัสไหม ใหญ่ๆเลยเห็นไหมชัดเจนอ่ะต่อไป สูตร หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยว้าวมากๆแรงกว่าท้องตลาดขออนุญาตเอ่ยนามแรงกว่ายี่ห้ออันมาอีกเท่าตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อพี่เจอผมลูกค้าที่หยิกเส้นใหญ่นิโกรหยิกพม่าหยิกเวียดนามหนูพูดเลยนะน้ำยายืดท้องตลาดที่เรียกว่าแข็งแรงต่อให้ราคาหลักพันหลักหมื่นก็สู้น้ำยาสูตร หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนูไม่ได้เพราะ standard น้ำยาหนูย้ำแล้วนะว่า standard คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวนี้ตัวนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้ำยามีความแรงเกือบครึ่งหนึ่งของสูตรแข็งแรงท้องตลาดทั่วไปเพราะฉะนั้นไม่ว่าพี่จะเจอหยิกนิโกเส้นใหญ่เส้นลวดอะไรก็ตามที่เป็นผมธรรมชาติหยิกเส้นใหญ่น้ำยาตัวนี้เอาลงตรงสวยหมดภาพตัวอย่างขึ้นให้เลยปึ้งเป็นไง ชัดเจนมากเพราะฉะนั้นเวลาซื้อน้ำยาถามว่าถ้าเรางบน้อยจะใช้อยากได้อยากมีอยากเอาไว้กันเวลาเจอผมที่หยิกเส้นใหญ่มากควรเลือกซื้อตัวไหนดีคะ เลือกซื้อทั้งหมดสองสูตรนั่นก็คือสูตรแรกเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สูตรผมแข็งแรงและสูตรที่สองเลยที่จำเป็นต้องมีมากๆคือ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองสูตรนี้เมื่อมีเจอผมที่อ่อนแอหรือผมที่แข็งแรงธรรมดาสามารถยัดตัวบำรุงลงไปได้ตาม limit ที่เราต้องการเลยอยากเงาใส่เซรั่มสเต็มเซลล์นะอยากชุ่มชื้นให้ใส่ base รองพื้นผมตัวอย่างสองตัวนี้คือส่วนผสมหลักที่เราจะต้องใช้ในการผสมยายืดเพื่อให้เกิดความเงาแค่นั้นเลยแค่นี้ยืดยังไงก็เงายืดยังไงก็ฉ่ำมีสองตัว mix น้ำยาอ่อนตัวลงได้จบงานง่ายๆเพียงแค่มีสี่สูตรถ้าจะเลือกใช้ให้เลือกเท่าไหร่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีแค่นี้ยืดขั้นตอนเดียวยืนหนึ่งตรงจริงเงาจริงและตรงถาวรในส่วนที่ยืดต้องแบรนด์ NRKS เท่านั้นเลยจ้า ฝากไปเป็นข้อคิดนะราคาสองร้อย ร้อยกว่าบาทอะไรก็ตามถ้าเขาบอกว่าแข็งแรงอ่อนแอพี่จะต้องถามผู้ขายเสมอว่ามันตีเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเขาตอบไม่ได้แสดงว่า เขาก็ไม่รู้ค่าน้ำยายืดเหมือนกันพี่ซื้อไปใช้ถ้าพี่ยืดแล้วไม่สำเร็จให้คิดไว้ในใจเลยว่าน้ำยาเราเราไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์เขาบอกแข็งแรงฉันก็แข็งแรงแต่แข็งแรงของเขากดผมหยิกไม่ลงพี่ซ่อมงานฟรีซื้อราคาถูกร้อยสองร้อยใช่นะแต่ถ้ายืดไม่ตรงสุดท้ายพี่ก็ต้องลงทุนราคาห้าร้อยหกร้อยอยู่ดีเพราะฉะนั้นซื้อนาเคสก็คือจบแค่นั้นเลย ทักแชทได้เลยจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า